สวัสดีครับ ผมนายมินธาดามีธรรม ห้องม ห้าทับสี่เลขที่ สิบสาม นะครับผม วันนี้จะมาพูด info เกี่ยวกับคุรุนานักนะครับผม คุรุนานักเกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน คศ หนึ่งสี่หกเก้า ถึงแก่กรรมวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน คศ หนึ่งห้าสามเก้า สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นที่รู้จักในนามบาบานารัก ท่านเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี ท่านได้รับการศึกษาโดยเฉพาะภาษาเปอร์เซียจากอาจารย์ชาวมุสลิมนะครับผม ทำให้ท่านได้เขียนกลอนสวดและกวีในภาษาเปอร์เซีย และภาษาผสมผสานกับภาษาปัญจาบนะครับผม และภาษาอาหรับ หลักธรรมของคุรุนานักนะครับ ที่นำมาสู่ความเป็นซิกมี สาม ข้อครับผม หนึ่ง กิแลตธานิ ทำด้วยมือของตนเอง สอง นาแอม เปปานา ระลึกถึงพระเจ้า สาม วานชักนา แบ่งปันรายได้ของตนนะครับผม ปัญจาบในยุคนั้น นอกจากมีผู้รุกรานและยังมีพ่อค้า ครูสอนศาสนานิกาย ทั้งนี้เปรียบเสมือนการทดลองความเชื่อและการปฏิบัติ ซึ่งความเชื่อทางศาสนามีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม เช่น อิสลามแบบซูฟี รุ่งเรืองในเมืองลาฮอร์ มุลตานนะครับผม การที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู บูชาพระศิวะ มีโยคีเรียกว่านาถ มีขบวนการภักดีซึ่งในนั้นมีกบินอยู่ด้วย ประโยคที่โด่งดังของท่านคือ นาโกฮินดู นาโกมุสลิม แปลว่า ไม่มีฮินดู ไม่มีมุสลิม ทำให้ผู้คนตีความว่าคุรุนานักได้หลักคิดของตนสังเคราะห์มาจากคำสอนศาสนานี้ แต่ในความจริงคุรุนานักหันไปสู่การสร้างอะไรใหม่กว่ามากกว่า ดังที่ท่านได้กล่าวว่า Neither the Veda nor the Creed สำหรับคุรุนานัก เช่นเดียวกับกบิร เชื่อในพระเจ้าเป็นหลักนะครับผม นิรันนิรันดร์กาลคืออรูป แต่สิ่งที่คุรุนานักแตกต่างจากลัทธิซูฟีหรือขบวนการภักดีคือไม่ต้องการไม่ต้องการเน้นแต่การอุทิศส่วนตนหรือการได้บาปส่วนตัวการหรือขออภัยครับผม หรือการไถ่บาปส่วนตน แต่ให้ผู้ปฏิบัติตามท่านไม่ใช่บูชาอย่างเดียว แต่ต้องกระทำเพื่อสังคม ในความสำคัญของการทำเพื่อมนุษย์ด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ เชื่อกันว่าคุรุนานักได้เดินทางไปทั่วเอเชียเพื่อสอนผู้คนเกี่ยวกับคำสอนของพระองค์ ผู้ทรงเป็นความจริงนิรันดร และสถิตอยู่ณที่ทั้งปวงซึ่งทรงสร้างขึ้นมานะครับผม